สวัสดีครับ ผมพลากรสอนสร้างเว็บนะครับ ในพอดแคสต์ episode นี้นะครับ เราก็จะมาพูดคุยกันถึงอุปสรรคที่ฉุดรั้งเราไม่ให้เราทำเว็บไซต์ได้สำเร็จ หรือยังไม่ได้เริ่มทำเว็บไซต์มันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วเราควรจะแก้ไขได้อย่างไรนะครับ อุปสรรคประการแรกนะครับ ที่ผมพบเจอมา ก็มักจะเจอว่าหลายๆคนนะครับ ไปหาข้อมูลอยู่มากมายเลย แต่ว่าไม่ได้ลงมือทำสักทีนะครับ การหาข้อมูลนะครับไม่ใช่เรื่องที่ผิด แต่ว่าเราต้องมีขีดจำกัด หรือว่าจำกัดเวลาในการหาข้อมูลด้วย ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันยังต้องหาข้อมูลต่อไปอีก ต่อไปอีก และต่อไปอีกเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ การหาข้อมูลต่อไปเรื่อยๆ ก็จะทำให้เราเนี่ยเสียเวลาในการลงมือทำมากกว่านะครับ บางคนนะครับก็อยากจะหาข้อมูลว่าเอ๊ะธีมไหนดีที่สุดสำหรับเว็บไซต์เรานะครับทำนองนี้ การหาข้อมูลอย่างที่ว่าไม่ผิดนะครับ แต่เราจะไม่รู้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ทดสอบแล้วก็ลงมือทำนะครับผม ซึ่งผมบอกได้เลยนะครับ ธีมในโลกนี้นะครับ ต่อให้คนเนี่ยพูดกันว่าธีมนี้ดี แต่พอเราลองใช้แล้วอาจจะไม่เหมาะกับเว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องรีบทดลองทำนะครับ พอรู้ว่ามันไม่ใช่เราก็แค่ต้องเปลี่ยนทิ้งเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลข้อที่หนึ่งนะครับ แล้วก็แนวทางแก้ไขก็คือเราต้องกำหนดเวลาไว้ครับ เวลาที่เราหาข้อมูลครับ ประการที่สองครับ ในเรื่องของความสะดวกสบายในการลงมือทำครับ ถ้าเกิดว่า คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ มันเปิดยากเหลือเกิน หรือว่าโอ้โห กว่าจะออกมาทำเว็บไซต์ต้องหยิบนู่นนี่ต้องต่อนู่นนั่นนี่นะครับผม กว่าจะได้ทำเนี่ยปาไป สิบ นาทีอย่างนี้ อันนี้ก็ไม่เหมาะนะครับ เราควรจะมีเครื่องที่ standby นะครับ หรือว่าหยิบออกมาได้ง่ายในการทำเว็บไซต์ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าใครคิดว่าอยากจะใช้แท็บเล็ตในการทำเว็บไซต์เนี่ย ตอนนี้ยังไม่เหมาะนะครับ แต่ในอนาคตอาจจะทำได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีของแท็บเล็ตเนี่ยยังไม่รองรับการทำเว็บไซต์มากเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นการซูมหรือว่าการย่อขยายในเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยก็ยังทำได้ลำบาก แล้วก็การลากวางเนี่ยยังลำบากอยู่นะครับสำหรับการใช้แท็บเล็ต ดังนั้นผมแนะนำให้ใช้โน้ตบุ๊กนะครับ ทีนี้เราจะเพิ่มความสะดวกสบายเข้าไปได้ยังไงนะครับ เราจำเป็นนะครับที่จะต้องมีเครื่องมือให้พร้อมนะครับในการทำนะครับ อาจเดินขึ้นมาถึงโต๊ะปุ๊บนั่งทำได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปเตรียมการอะไรมาก ก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถนั่งทำงานแล้วก็ทำเว็บไซต์ได้ทันทีนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ พอนั่งไปแล้วเนี่ยแนะนำว่า เปิดเว็บเราก่อนเลยนะ อย่าไปเปิด Facebook อย่าไปเปิด YouTube อะไรพวกนี้นะครับผม เราจะเสียสมาธิกับสิ่งเหล่านั้นนะครับ ดังนั้นในข้อที่สองนะครับ แนะนำว่าให้เราเพิ่มความสะดวกสบายของเรานะครับ ในการเข้าถึงอุปกรณ์นะ เราจะได้นั่งทำได้ทันทีนะครับ อ่า แล้วก็ประการที่สามครับ ก็ เจอมาเยอะเหมือนกันนะครับ ก็คือเราจะต้อง ทำการศึกษาอ่านหนังสือให้มันจบก่อนนะครับ ถึงจะเริ่มทำเว็บไซต์ได้ อันนี้จะใกล้เคียงกับข้อที่หนึ่งนะครับ แต่สิ่งที่ต่างกันคือ อันนี้เราได้ข้อมูลแล้ว แต่ว่าเราว่าเฮ้ยยังอ่านไม่จบเลย ยังไม่เริ่มทำเว็บดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะเจ๊งอะไรอย่างนี้นะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดว่าเราไปรอให้อ่านหนังสือจบเนี่ย เราอาจจะไม่ได้ทำนะครับ สมัยก่อนนะครับ ก่อนที่จะมีเรื่องของวิดีโอการสอนนะครับ ตอนที่ผมเริ่มทำเว็บไซต์ใหม่ๆเนี่ยผมก็อ่านหนังสือเหมือนกันนะครับ ซึ่งอ่านมาแล้วเนี่ยผมก็ค่อยๆทำนะ อ่านไปทีละบททีละบท แล้วผมก็ค่อยๆมาลองทำตามดูนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าลำบากมากนะครับ เพราะว่าการอ่านหนังสือเนี่ยหน้าจอก็ไม่ค่อยเหมือนกันซะทีเดียวนะครับ บางทีเนี่ยหนังสือกว่าจะออกมาได้มันนานนะครับ ซอฟต์แวร์มันไปถึงไหนละ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเราต้องอ่านหนังสือให้จบก่อน หรือต้องเรียนดูวิดีโอคอร์สให้จบก่อนเนี่ย อันนี้ไม่จำเป็นเลยนะครับ ให้เราลงมือทำเลยดีกว่านะ เราจะได้ทำเว็บเนี่ย สำเร็จได้โดยง่ายเลยนะครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งนะครับ ที่มักจะได้ยินกันบ่อยๆ ต้องทำอันนี้เสร็จก่อนถึงจะมาทำเว็บไซต์ได้นะครับ อ่า แล้วก็ อีกประการหนึ่งครับ ข้อที่สี่ครับ สิ่งที่ฉุดรั้งเอาไว้มากที่สุดนะครับ ก็คือการที่เรานะครับไม่ได้ฝึกทำนะครับ หรือว่าไม่ได้หาความรู้เพิ่มเติมนั่นเองนะครับ การที่เราไม่ได้ลงมือฝึกทำหรือว่าไม่ได้มีความรู้ในการทำนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถแก้ไขได้นะครับ โดยการเรียนรู้นะครับ แต่ว่าการเรียนรู้เนี่ยต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ เวลาที่เราเรียนรู้นะครับ ให้เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ไม่ใช่หาข้อมูลมาทั้งหมดเลยแล้วเรียนทีเดียวอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยมาลงมือทำ ผมคิดว่าเราค่อยๆทำทีละสเต็ปไปนะครับ เวลาที่เราเรียนรู้นะครับ เราก็เริ่มจากสิ่งที่ง่ายๆก่อนนะครับ อย่างเช่น เราอยากทำเว็บอสังหาเงี้ย อันนี้ก็มีคนถามมาเยอะนะ เราจะเริ่มยังไงนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเราไม่มีประสบการณ์นะครับ ให้เราเริ่มจากการทำเว็บไซต์ทั่วๆไปก่อนนะ หรือเริ่มจากการเขียนบทความก่อนก็ได้นะครับ ทำดูซิว่าเว็บไซต์เนี่ยมันลักษณะเป็นยังไง ลิงก์คืออะไรนะครับ การ set permalink ทำยังไง การทำเมนูทำยังไง แบบนี้นะครับ พอเราเริ่มต้นได้เสร็จแล้ว เราค่อยไปคิดต่อยอดนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้เริ่มต้นเลย แต่เราอยากจะทำสิ่งที่มันยากๆเนี่ย อันนี้เนี่ยก็เป็นไปได้ยากอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าความรู้ที่เรามีมันจำกัดนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นเหตุผลข้อที่สี่ครับ ก็คือ เราเนี่ยยังไม่มีความรู้นะครับ แต่ว่าเราไปทำแล้วมันก็จะเกิดอุปสรรคเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นหาความรู้มาก่อนนิดหน่อย อย่างน้อยเรียนรู้เรื่องพื้นฐานนะครับ แล้วค่อยมาลงมือทำนะครับ ค่อยๆเรียนค่อยๆทำไปแบบนี้ถึงจะทำได้นั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็ข้อที่ห้าครับ เป้าหมายของเราในการทำเว็บไซต์ ดึงดูดใจไม่พอนะครับผม ข้อนี้นะครับสำคัญมากเลย เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าอย่างเช่นธุรกิจของเราเนี่ยขายดีอยู่แล้ว เอ๊ะเราจะทำเว็บไซต์ไปทำไม แล้วก็ไม่ค่อยมีเป้าหมายนะครับ แต่ลองซิว่าถ้าธุรกิจของเราเนี่ยยอดตกขึ้นมาอย่างนี้ แล้วเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ อันเนี้ยเราก็ต้องรีบทำเว็บไซต์ขึ้นมาเลยนะครับ หรือว่าทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยให้ธุรกิจของเราอยู่รอดนั่นเองนะครับอ่าแต่ถ้าท่านไหนนะครับ อยากจะพูดคุยหรือว่าสอบถามนะครับ ก็สามารถสอบถามได้ที่คอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอในช่องทาง YouTube นะครับ เพราะว่าช่องทางพอดแคสต์อื่นๆเนี่ยมันไม่มีคอมเมนต์นั่นเองนะครับ หรืออาจจะแชทมาเล่าให้ฟังก็ได้นะครับ ว่ามีประสบการณ์ยังไงบ้างนะ เกี่ยวกับอุปสรรคในการทำเว็บไซต์ของเรานะครับ หรือว่าอะไรที่ฉุดรั้งเราไม่ให้ทำเว็บไซต์สำเร็จสักทีนะครับผม และนอกจากนั้นนะครับยังติดตามเราได้ที่ช่องทาง Spotify นะครับ Google Podcast แล้วก็ Apple Podcast ได้อีกด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าไหนชมผ่าน YouTube อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้รับชมกันด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใน episode ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ